วิเวกชาแนล พระสูตรของท่านเวยหลาง ต้นโพธิ์กับกระจกเงา ความรู้แจ้งธรรมญาณแห่งตน ไม่อาจให้ใช้คนอธิบายให้เข้าใจได้ชัดเจน เพราะสื่อภาษามีขอบเขตจำกัดเท่าที่มนุษย์ได้กำหนดไว้เท่านั้น แต่ภาวะแห่งธรรมญาณอยู่นอกเหนือขอบเขตการกำหนดของมนุษย์ เพราะเป็นภาวะที่ปราศจากรูปลักษณ์ทั้งปวง ภาษาจึงเป็นเพียงรอยทางให้ผู้ใฝ่ใจศึกษาได้เดินตาม ส่วนรสชาติเป็นเรื่องที่แต่ละคนสัมผัสรับรู้ได้เอง แม้ใช้ภาษาอธิบายจนหมดสิ้น ก็ไม่มีใครสามารถรับรสนั้นได้เลย จึงเปรียบเหมือนน้ำ คนไหนดื่มคนนั้นรับรู้รสชาติได้ด้วยตนเอง ท่านเสินซิว หัวหน้าศิษย์ จึงใช้การศึกษาสะท้อนให้เป็นเพียงความรู้ แต่ไม่ได้ไหลออกมาจากธรรมญาณ เพราะฉะนั้นจึงจับจองว้าวุ่นใจในการเขียนสโลกถวายพระอาจารย์หงเหยิน ด้วยการไม่แน่ใจในความรู้ของตนเอง เมื่อเขียนสโลกเสร็จแล้วไม่มั่นใจ จึงไม่กล้านำไปถวายพระอาจารย์ ได้แต่เดินกลับไปกลับมา เสียเวลาไป4 วัน เดินเสีย13 เที่ยว ในที่สุดก็ตัดสินใจ เขียนเอาไว้บนฝาผนังช่องทางเดินทางทิศใต้ ซึ่งถ้าพระอาจารย์เดินผ่านไปมาจะได้อย่างทราบถึงปัญญาญาณที่ตนเองได้บรรลุ ข้อความแห่งสโลกนั้น มีอยู่ว่า กายคือต้นโพ จิตคือกระจกเงาใส มันเช็ดอยู่ทุกโมงยาม จึงไม่มีฝุ่นละอองลงจับ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว เซินซิวก็หาที่มีความสุขแต่ประการใดไม่ มีแต่ความปริตวิตก ด้วยหวั่นเกรงว่าได้สะท้อนความรู้ไม่แจ้งให้ปรากฏออกไป แต่พระอาจารย์หงเหยินรู้อยู่ก่อนแล้วว่าเซินซิวยังไม่ได้รับรสชาติแห่งธรรมญาณของตนเอง จึงกล่าวแก่ลู่เจินจิตรกรเอกแห่งราชสำนัก ซึ่งเขียนภาพต่างๆจากลังกาวสูตรและชาติวงศ์ของพระสังฆปรินายกทั้ง5 องค์ว่า เสียใจที่รบกวนท่าน บัดนี้ผนังเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องเขียนภาพ เพราะสูตรนี้ได้กล่าวไว้แล้วว่า สรรพสิ่งอันมีรูป หรือปรากฏกิริยาอาการ ล้วนเป็นอนิจจังและมายา จึงควรปล่อยสโลกนี้ไว้บนฝาผนัง เพื่อที่จะให้มหาชนได้ท่องบน และปฏิบัติให้เป็นไปตามข้อความที่สอนไว้ เขาก็จะพ้นทุกข์ไม่ต้องไปเกิดในอบายภูมิ อานิสงส์ของผู้ปฏิบัติตามได้รับนั้นมีมากนัก ความหมายแห่งคำพูดของพระอาจารย์หงเหยินพิจารณาสโลกบทนี้ ชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริงว่า สภาวะที่ปรากฏ ความมีย่อมจะไม่มี ในที่สุดต้นโพย่อมเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา หรือแม้แต่จิตก็เกิดดับไม่แน่นอน การหมั่นเช็ดกระจกจึงเปรียบเสมือนการทำความดีและขจัดอาสวะกิเลส ดังนั้นทั้งกายและจิตจึงเป็นสภาวะแห่งอนิจจัง ย่อมไม่ใช่ภาวะแห่งธรรมญาณอันแท้จริง ในเที่ยงคืนนั้นเอง พระสังฆปรินายกหงเหยินจึงเรียกเสินซิวเข้าไปรับทราบถึงเหตุผลแห่งการเขียนสโลกนั้นว่า สโลกนี้แสดงว่าเจ้ามิได้รู้แจ้งในธรรมญาณ เจ้ามาถึงประตูแห่งการบรรลุธรรมแล้ว แต่มิได้ก้าวข้ามธรณีประตู การแสวงหาหนทางการตรัสรู้อันสูงสุดด้วยความเข้าใจที่แสดงออกมานั้น ยากที่จะสำเร็จได้ ความหมายอันแท้จริงคือการติดในรูปลักษณ์ พระอาจารย์หงเหยินได้อธิบายด้วยว่า การบรรลุอนุตตรสัมโพได้ต้องรู้แจ้งด้วยตนเองในธรรมญาณ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่มีใครสร้างขึ้นได้ทำลายก็ไม่ได้ ชั่วขณะจิตเดียว ผู้นั้นเห็นธรรมญาณก็เป็นอิสระจากการถูกขังตลอดกาลพ้นจากความโลภและไม่ว่าสภาวะรอบตัวเป็นเช่นไร ใจของตนเองก็อยู่ในสภาพของธรรมญาณสถานะเช่นนี้แหละคือตัวสัจธรรมแท้เป็นการเห็นธรรมญาณอันเป็นการตรัสรู้นั่นเองเสินซิวได้ฟังแล้วจึงถึงแก่อาการงงงวย นอนนั่งไม่เป็นสุข การที่ภาวะจิตยังตกอยู่ในรูปและนามย่อมหวั่นไหว เพราะยังยึดอยู่ในความดีและความชั่ว หรือมีกับไม่มี จึงเห็นได้ทั่วไปในหมู่ของพุทธศาสนิกชน ติดอยู่กับการสร้างบุญจึงกลายเป็นเรื่องราวทะเลาะเบาะแว้งกันได้เสมอ สร้างบุญต้องได้หน้าตามีชื่อเสียงทำให้เกิดความฟูใจ รื่นเริงใจ เมื่อเปลี่ยนแปลงไปตามกฎของอนิจจัง ความทุกข์จึงปรากฏขึ้นแทนที่ เพราะไม่มีและไม่ได้บุญตามที่ปรารถนา ส่วนท่านหุยเหนิง เมื่อได้ยินสโลกนี้ ก็ได้ทันทีว่าเป็นเพียงสโลกที่ยังติดข้องอยู่ในรูปลักษณ์ แม้ว่าตำข้าวอยู่ในครัวถึง8 เดือน โดยไม่ได้รับคำอธิบายใดๆ จากพระอาจารย์หงเหยินเลย จึงขอให้เด็กหนุ่มคนหนึ่ง พาไปยังช่องกำแพงนั้น และพบกับเสมียนแห่งตำบลเจียงโจว ชื่อว่าจางยือยง ให้ช่วยอ่านสโลกให้ฟัง เพราะท่านหุยเหนิงไม่รู้หนังสือ เมื่อเสมียนผู้นี้ได้ฟังว่าท่านหุยเหนิงมีสโลกเหมือนกัน ก็อุทานในเชิงดูถูกภูมิปัญญาว่า ประหลาดแท้ ท่านก็มาแต่งโฉลกกับเขาด้วยคำตอบของท่านหุยเหนิงเป็นสัจธรรมจนถึงบัดนี้ว่า ถ้าเป็นผู้แสวงหาบรรลุธรรม อย่าดูถูกคนที่เริ่มต้น คนที่จัดว่าเป็นคนชั้นต่ำก็อาจจะมีปฏิภาณสูงได้ ส่วนคนชั้นสูงก็ปรากฏว่าขาดสติปัญญาอยู่บ่อยๆ ถ้าท่านดูถูกคนจึงจัดว่าทำบาปหนัก เราจึงไม่อาจแบ่งคนหรือตัดสินใครๆได้ในรูปลักษณ์ซึ่งแตกต่างกัน แต่สิ่งที่เหมือนกันคือ ธรรมญาณ ซึ่งมีศักยภาพเหมือนกันทุกคนและเท่าเทียมกัน